กินเลยไหมขนมตาลน่ะ นั่น ลอดช่องกับขนมตาล
ค่ะ ขนมตาล
ขนมตาล แกะขนมให้แกที เอาขนมตาลให้ตาดู นู่นตามาแหละ ให้เขาหากินเอง เออ ยาย ลอดช่องมันมีน้ำหวานได้ มันต้องใส่สองถุง อ่ะ มาจับถุงน้ำหวาน แกะถุงน้ำหวานให้แกที
ยากเนาะ
ไม่ยากหรอกยาย
ยาย
นู่นน่ะ ถุงน้ำหวานอยู่นู่น ถุงน้ำเชื่อมอยู่นู่น แกะให้ตาได้ก็ได้ หาเอาเอง ไปหาชาม ไปหาถ้วยมาให้ตาไป ในบ้านน่ะ ในบ้านน่ะ เดี๋ยวแกะลอดช่องให้กินตา กินข้าวกลางวันยังนี่ มะม่วง
ไม่มีฟันเคี้ยว
ลอดช่องอร่อยไหมยาย
ยังไม่ได้กินเลย ลูกป้า
ยังไม่ได้กินเลย
ไม่ได้ยอมแล้ว เห็นว่าเป็นลูกเต้าเนาะ คนอื่นนี่ก็ได้นี่ มันได้
โอ้ย รู้ว่าได้ครับ
อยากเต้าเขาก็พูดหยอก
บ่ายแล้วนี่ หอมเนาะ ยายก็ทำเองเลยยาย คนเฒ่าทำ คนเฒ่าทำ เขานวดแป้งแล้วก็ปั้น ปั้นเอง หั่นเอง ต้มเอง แล้วก็ทำ
ได้
<laughs> ได้แต่น้ำ
ก็อร่อยน้ำ ก็บอกว่าอร่อยน้ำ
ยาย ยกชามโซดเลยนะ
ได้สินเออ ได้สินแล้ว
<laughs> ยังไม่ได้เข้าปากเลย
ว่ามันหวานนะ ก็ว่า
หอมไหมยาย หอมไหม
หอม
เดี๋ยววันหลังซื้อมาให้อีก
ย่าได้กินข้าวอะไร
น้ำปลา
ไม่มีพริกนี่ ยืด
กินไม่เผ็ด กินไม่ได้
กินเผ็ดไม่ได้